สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องนาเวงโรเวอร์นะครับวันนี้ผมเป้ยนาเวงครับจะพาทุกท่านมา
Manchester United lineup today. Number one,
จำลองการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ
David De Gea. Number five,
เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์
Harry Maguire.
ยูไนเต็ดครับพบกับทีมเสือใต้บาเยิร์น
Number twenty-three, Luke
มิวนิคครับเป็นศึกแมนยูครับปีศาจแดงพบกับแชมป์ยูฟ่าปีล่าสุดนะฮะ
Shaw. Number seventeen, Fred. Number six, Paul Pogba.
ซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ผมจำลองขึ้นมาเองนะ ครับผมของจริงยังไม่เจอกันนะฮะ
And number nine, Anthony Martial.
เวลาใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 20 นะครับ ตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งเองโดยผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ และนี่คือ line up ของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ กองกลางมีบ็อกบาร์มีเฟรดนะฮะแนวรุกมีด้านของบูโน่เฟอร์นันส์ มาคัสแรชฟอร์ดแมสันกินวูดแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของมาซิยาวนะฮะ ซึ่งแมตช์นี้ครับผมใช้สนามกลางครับในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะฮะ เอาละครับทั้งสองทีมครับทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งกันในวันนี้นะฮะ และนี่คือ line up ของทางฝั่งเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับ แชมป์ยูฟ่าปีล่าสุดฮะ ถือว่าบาเยิร์นนี่ฟอร์มดีมากๆครับฤดูกาลนี้นะฮะ ในลูกของบาเยิร์นครับมีทางด้านของเปริซิตมุลเลอร์นับบี้นะฮะแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของเลวานดอฟสกี้แล้วก็มาแผนนั่นกับแมนยูครับ สี่ สอง สาม หนึ่งนะฮะ
Thank you. Enjoy the game.
เอาครับทั้งสองทีมพร้อมที่จะฟาดแข้งนะฮะ นี่ครับมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ key man ของแมนยูนะฮะ เกมนัดกระชับมิตรครับระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับบาเยิร์นครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ เอาครับเริ่มเกมการแข่งขันนะเป็นทางฝั่งแมนยูเริ่มเกมก่อนนะวันนี้ปีศาจแดงครับมาชุดเสื้อสีแดงเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือ ของท่านผู้ชมนะส่วนด้านของบาเยิร์นคราวนี้มาชุดเสื้อสีขาวบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ รับชมแล้วถ้าใครถูกใจชอบใจอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ด้วยผมสำหรับใครที่ต้องการสนใจลงโฆษณาก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ NAWENG ROVER นะฮะ เอาครับจังหวะนี้ครับขึ้นบอลมาของทางฝั่งเสือใต้ฮะ โยนมาที่ เจนับบี้ครับ นับบี้ ไปไม่ได้ครับต้องคืนมาที่คิมิช คิมิชสับขาหลอกครับตัดเข้าในแล้วจะมาเองแหมลูกชอเอาลูกชอพลาดเองนี้เปิดเข้ามา เป็นด้านของวานบิสก้า ถึงบอลก่อนปริสิตนะฮะ และนี่คือซุปเปอร์สตาร์ของทางฝั่งบาเยิร์นนะเลวานดอฟสกี้นะฮะศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์ ครับลูกเตะมุมของฝั่งเสือใต้นะ เลนสั้นหรือเปล่าจังหวะนี้เลนสั้นครับ นับบี้พาบอลไต่เซตมา เข้ากรอบเขตโทษไปเข้ากลางมาชิปคืนโอ้โหลูกนี้เล่นยากไปฮะอาราบ้า วานบีสกาเตะสกัดลูกนี้ฉลับผู้เล่นของบาเยิร์นฮะอ้าวเป็นลูกทุ่มของบาเยิร์นนะลูกนี้ นับบี้ครับทุ่มมาที่เปริสิตนับบี้ครั้งหนึ่ง บี้มีซาก้าครับยังไม่พลาดนะในแนวรับวันนี้ เอาครับผ่านมาสิบนาทีแรกเป็นทางฝั่งบาเยิร์นทำได้ดีกว่านะตอนนี้แมนยูยังตั้งเกมไม่ได้นะ เปริสิต ไหลมาที่เตียโกอาคันตาล่าครับ เตียโกแทงมาจีนาบีซัดที่ขวาเรียบร้อยกับหนึ่งประตูต่อศูนย์โกล ชูโท นี่ครับต้นเกมมาแมนยูครับตามหลังบาเยิร์นนะนี่ครับจับด้วยซ้ายพลิกแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับเสียบมุมมาตรงนี้ เดเกอาบอกไปไม่ทันนะ โอ้ฟอร์มดีกันครับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ ใช่ไหมครับใครเป็นแฟนของปีศาจแดงก็อย่าซีเรียสกับสกอร์ที่เกิดขึ้นฮะนี่เป็นการจำลองการแข่งขันเท่านั้นนะฮะ วันที่สิบสองกันยายนครับบอลเปิดฤดูกาลครับพรีเมียร์ลีกไงก็รอติดตามชมได้ที่ช่อง NAWENG ROVER นะฮะจะเป็นการจำลองการแข่งขันก่อนฟุตบอลแข่งจริงนะฮะแล้ว
F C Bayern Munich goal,
เอาครับแมนยูเป็นฝ่ายตามหลังฮะ
number twenty-two,
ต้องเอาหน่อยครับโซชาต้องแก้เกมหน่อยฮะในช่วงเวลาที่เหลือครึ่งแรกโอ้โหโดนนำไวเหลือเกินแมนยู
Serginho.
แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดให้มาที่พอป็อกบาคืนที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดอยู่ที่ริมเส้นด้านซ้ายฮะแหวกมาหนึ่งด่านด่านสองไม่พ้นนะ คิมมิชถือว่า ซ้อนได้ดีนะฮะ เอาเป็นบอลของบาเยิร์นฮะ นับบี้ คิมิชเติมครับนับบี้ไหลเข้ากลางที่เตียโก้ฮะ คิมิชเล่นกับนับบี้เอาครับคิมิชมีพื้นที่ยาวๆครับคิมิชถึงเส้นหลังแล้ว เปิดเข้ามาลินเดเลอร์พยังมงสกัดไว้ได้นะ กินวูดตามมาเล่นบอลแต่ไม่ทันครับเป็นลูกทุ่มของบาเยิร์นนะ ตอนนี้แมนยูยังต่อเกมไม่ติดเลยนะเพื่อนๆเดวิสครับ เปสิตยังได้ฮะ มาที่เดวิส เดวิสจะเปิดนี้ครับติดทางด้านบิซาก้าออกฮะ โอ้บาเยิร์นที่ว่าฟอร์มดุเหลือเกินนะ น่าจะเป็นลูกเตะมุมของแมนยูฮะ บอลอยู่ที่ด้านของคิมมิชฮะ คิมมิชเปิดเข้ามาเสาแรกครับเฟสมองไว้ได้ โกเลสกาครับมาที่นับบี้เปิดมาติดเฟสครั้งหนึ่งฮะ ได้เตะมุมขั้นครับบาเยิร์นนะฮะโอ้โหตรงนี้แมนยูยังทำอะไรไม่ได้ครับ คิมมิชครับอยู่ที่บอลเปิดมากลางประตูขึ้นโมงแต่ว่านี้เบาไปนิดนึงฮะเดอายืนถูกที่ถูกตำแหน่งนะฮะ แต่แมนยูจะออกบอลเร็วไม่ได้ครับแม่ เอาบอลที่บ็อกบาร์ให้มาที่แรดฟอร์ดวันนี้แมนยูนี่เน้นขึ้นบอลด้านซ้ายนะ เฟอร์นันด์ครับยกมาด้านขวาที่แมสันกรีนวูดนะ กรีนวูดมองเข้าในครับโอ้โหข้างในยังเพื่อนเติมช้าต้องยอมที่บิซาก้าจิมลูกนี้มาโอ้โหลูกนี้แรงไปนิดนึงครับ เป็นบอลของบาเยิร์นนะฮะเปริสิตเข้ากลางมา หมุนเลยครับให้มาที่เลวาน เลวานคนเดียวฮะ เลวานต้องย้อนขึ้นมาครับเปริสิต ด้านซ้ายเดวิสเติมมาครับ วางยาวๆมามีทันครับเอาทันนะแต่ว่า ลูกออกไปแล้วครับนะแม่ เอาตอนนี้ครับผ่านครึ่งชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะนะ ตอนนี้เป็นทางฝั่งปีศาจแดงตามหลังหนึ่งลูกอ้าวลูกเป็นลูกเตะมุมนะโอ้โห เนื้อว่าบอลออกไปจังหวะเตะของเดวิสนะฮะ ครับ บาเยิร์นเลนสั้นนะนับบี้ นับบี้เลาะเส้นมาเปริสิตจะยิงเข้าบอลเข้าทางโงกที่โอ้โหดีอาร์ยัง super save ตรงนี้แม่ กอริซิก้าเกือบซัดลูกนี้นะนี่ครับ ติดบล็อกบาร์หนึ่งก็โมงซ้ำแต่ว่าดีอาร์ยัง ยังถือว่ายังเซฟนะลูกนี้ครับ ปฏิกิริยายังดีนะ คิมิชเปิดมาเสาไกลครับดีอาร์ปัดไว้ได้ฮะ แถวสองครับเป็นบอลของบาเยิร์นนะฮะ กอริสกา กอริสกา ดึงจังหวะเข้าซ้ายเอาครับบิสก้ายังได้ให้มาที่ชอ ชอฝากบอลที่บ็อกบาร์ครับ แรดฟอร์ด เล่นกับบ็อกบาร์ หยอดมาด้านขวาที่กินวูดฮะ กินวูดไหลมาที่เฟรด เอาด้านซ้ายเติมมาแรดฟอร์ดมีพื้นที่ฮะแรดฟอร์ดเลี้ยงจีเข้ามาดึงจังหวะหนึ่งยังได้แรดฟอร์ดตรงนี้ยังไงเปิดเข้ามาโอ้โหยังติดบัวเต็งนะฮะแม่ เอาจังหวะสวนกลับของบาเยิร์นนะฮะ ปิลิซิตเล่นกับเลวานคืนมาที่กอริสกาครับมุลเลอร์แทงเอานี่โอ้โหเปริสิตหลุดมาด้านซ้ายนะบิซาก้าตามมาชะลอเกมแต่ว่าเปริสิตยังได้อยู่โยกออกซ้ายให้มาที่เดวิสเดวิสมีจังหวะได้เปิดเลียดเข้ามาแม็กควายยังอยู่นะตรงนี้ เอาตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วนะ กอริสกาสับขาหลอกยกมาได้โมงติดเลิฟครับตรงนี้เคลียร์ไว้ก่อนนะแม่ เอาครับอาราบ้าครับ ให้กาที่เตียโก้ฮะ เตียโก้พาบอลขึ้นมา ให้ที่มุลเลอร์ มุลเลอร์เล่นกับเตียโก้ครับมาทางขวาที่คิมิช คิมิช
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes
เอาคิมิชผ่านมาได้ ครับคิมิชเข้า กรอบเขตโทษ ปาดเลียดโอ้โหดีอายังตัดไปนิดนึงครับแม่เกือบไปนะ
added time.
เอาครับครึ่งแรกกรรมการทดสามนาทีนะ แรดฟอร์ดหลุดมาครับ แรดฟอร์ด เอาลูกนี้ได้ยิงเรียบโอ้โหนึกว่าหายแม่ยังอยู่ตรงนี้เรียบร้อยผู้เสียเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะ เป็นทางฝั่งบาเยิร์นครับตอนนี้ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะเดี๋ยวพักกันสักครู่เพื่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังฮะอย่าพึ่งไปไหนรับชมกันให้จบนะครับผม เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะครับสถิติภาพรวมในครึ่งแรกครับทางด้านบาเยิร์น ทำได้ดีกว่าครับบาเยิร์นครองบอลถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสยิงนี่เยอะกว่าแมนยูนะส่วนแมนยูครองบอล สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสทำประตูมีเพียงแค่หนึ่งครั้งนะจากจังหวะสุดท้ายก่อนหมดเวลาครึ่งแรกแต่ว่าไม่เข้าลูกนั้นนะฮะ เอาวันนี้ลูกชอดักได้ครับ แรดฟอร์ด ยกเข้ามาเอาครับเฟรด เฟรดข้ามฟากมาที่ กินวูดนะฮะ คืนมาที่ปิซาก้า ปิซาก้ายังพลิกได้แต่ว่าโดนเตะหน้าคว่ำมาลูกนี้ โดนเปสิตนะฮะสอยล่วงครับลูกนี้ เอาครับบูโน่โฟร์นันครับอยู่ที่บอลนะฮะ เฟอร์นันครับลูกนี้ยังไงวางยาวมาได้โมงแต่ว่าเบาไปนะแม่ ลูก set piece ของแมนยูนี้ยังยังยังไม่ได้ผลนะวันนี้ เอาเฟอร์นันได้วันนี้กดไหม จิมมามาเสียวยิงโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะ แม่
Substitution for F C Bayern Munich.
แมนยูไม่ใช่ไม่มี โอกาสนะมีครับแต่ว่ายังทำไม่ได้นะ
Coming off the pitch, number fourteen, Ivan Perisic.
เอาครับเปสิตโดน ถอดออกแล้วก็ส่งด้านของคูตินโยลงมานะ
Coming onto the pitch, number ten, Coutinho.
นอยเออร์ครับอยู่ที่บอลครับ นอยเออร์สาดยาวขึ้นมาครับ ปอกบาโมงมาแต่ว่าเตียโก้ครับเก็บบอลไม่ได้ฮะ ออกมาที่คิมิชแทงมาที่นับบี้ นับบี้คืนคิมิชครับ ตรงกลางมีเตียโก้ครับลองบอลอยู่ฮะ เตียโก้ยังได้ครับแม่ยังแข็งนะเตียโก้เล่นกับมุลเลอร์นับบี้พลิกได้ลูกนี้ยังไงฮะ โยกออกซ้ายเอาเฟสดักได้ เฟส ด้านขวามีแมนสันกินวูดฮะ แต่ว่าบอลขึ้นเกมด้านซ้ายครับตอนนี้บอลที่ชอ วันนี้แมนยูออกบอลช้านะฮะทำให้ฝั่ง ผู้เล่นของบาเยิร์นนี่ เข้าบอลเร็วนะแล้วก็กลายเป็นออกบอลยากไปเองฮะสำหรับทางแมนยูนะ แรดฟอร์ด คืนที่ชอ เอาตำแหน่งแม่ทับกันเองนะแมนยู ไม่ได้ทุ่มด้วยนะเป็นบอลทุ่มของบาเยิร์นเอาครับแมนยูเปลี่ยนตัวกินวูดครับไม่ไหวก็โดนถอดออกครับวันนี้ ไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยนะแล้วก็ส่งด้านของดานิเอลเจมลงมานะฮะ ก็ถือว่าวันนี้แมนยูครับเป็นแมตช์กระชับมิตรนะฮะจัดขึ้นมาพิเศษนะฮะพบกับทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลล่าสุดนะฮะฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะฮะ มูลเลอร์ครับ มาที่กอเรสกา อาครับมูลเลอร์ มูลเลอร์มาดันแต่ว่านี้โอ้โหแรงนะข้ามหัวนับบี้นะฮะ อาลูกทุ่มแมนยูครับตรงนี้ ชอ มาที่แม็กไกร บ็อกบาร์ครับ บ็อกบาร์ให้มาที่ลีเดอร์เลิฟฮะลีเดอร์เลิฟวางยาวดูบ้างครับแรดฟอร์ดเอาบอลลงสวยฮะ คืนมาที่ชอ แรดฟอร์ด ให้มาชอชอด้านซ้ายโล่งๆครับเปิดเข้ามาเอาลูกนี้โอ้โหลูกนี้มันเลยไปนิดนึงนะแม่ เจมก็เข้าไม่ถึงบอลนะเอาครับเปลี่ยนตัวด้านของแมนยูครับเปลี่ยนอีกคนหนึ่งฮะ ถอดเฟสออกนะแล้วก็ส่งด้านสกอตแม็กโทมิเน่ลงมานะฮะ ตอนนี้ครับแมนยูเอาความสดมาบี้นะตอนนี้ หน่อยเออครับเล่นสั้นครับให้มาที่อาราบ้า ฝากกลางที่เตียโก้ฮะมาด้านขวาที่คิมมิช คิมมิช ให้ด้านซ้ายที่เดวิส กอเลสกาครับ เอานี้คูตินโญ่นะครับ คืนมาเดวิส เดวิสยังไงครับ เปลี่ยนแกนนะแต่ว่าแรดฟอร์ดดักได้ครับ อาแมนยูต้องทำเร็วฮะจังหวะนี้แรดฟอร์ดมีความเร็วครับ เตียโก้ตามไม่ทันนะเอาแล้วแรดฟอร์ดถึงเส้นหลังเปิดสวยๆไหมโอ้โหนี่บัวเต็งครับยังสกัดไว้ได้นะแม่ ยังเปิดไม่ดีครับแรดฟอร์ด ชอ ครับแรดฟอร์ดข้างหนึ่งคืนที่ชอครับ ชอเลยกับแรดฟอร์ดวันทูสวยฮะชอขอเข้ามาจุดนัดพบแต่ว่าอาราบ้ายังสกัดไม่ได้โอ้โห วันนี้ในรับของบาเยิร์นนี่ยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นเลยนะวันนี้ เอาละครับเข้าสู่ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายนะ ตอนนี้แมนยูครับมีอะไรต้องใส่ให้หมดนะฮะ มุลเลอร์ครับ เอาครับแรดฟอร์ดแย่งได้ เข้ากลางมาที่บรูโน่ เฟอร์นันด์ส ด้านขวามีเจมส์ครับ เจมส์ดวลกับเดวิส เจมส์ไปมามาซิยาวไหลแรดฟอร์ด ให้มาที่แม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่ต่อมาแรดฟอร์ดยังไงไหลมายิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอาจนได้ครับแมนยูโอ้โห เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ แมตช์นี้ครับเป็นแมตช์จัดมาพิเศษนะผมขอ จบที่เก้าสิบนาทีนะเพื่อน โอ้แมนยูครับเนี่ยโอกาสน้อยกว่าแต่เอาชัวร์นะแม่ยิงจ่อๆเลยนะฮะ เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งถือว่าแมนยูกลับมาแล้วนะโอ้โห ถือว่าสู้กับทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดได้ดีครับนี่แมนยูนะฮะ ส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลฮะเดี๋ยว รอดูครับว่าผมทำให้ลิเวอร์พูลเจอใครนะยังไงก็รอติดตามช่อง NAWENG ROVER ได้เลยนะฮะ กดติดตามไปเลยนะฮะแล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม
Goal for Manchester United, number nine,
เตียโก้ครับมามุลเลอร์ยกมาสวยฮะเอาบอลข้ามหัวดับบี้อีกแล้วชอครับ
Anthony Martial.
แม็กควายเล่นกับแม็กมินีครับไอมาด้านซ้ายที่มาซิยาว คืนมาที่ชอ ยังไงครับชอ ชอควายมาครับตอนนี้แมนยูต้องเอาชนะอย่างเดียวตอนนี้แมนยูไม่เอาเสมอนะฮะ ออดเข้ามาปอกบาขึ้นเน้นๆโอ้ยหน่อยเออแม่ยังยืนถูกที่ถูกเวลานะแม่เกือบไปนะ ตอนนี้แมนยูขึงเกมนะฮะปอกบา ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายโอ้โหจะเบิ้ลเร็วครับติดทางด้านของเดวิสนะมุลเลอร์ ตรงกับว่าครึ่งหลังครับผู้ตัดสินทดเวลากี่นาทีนะ สามนาทีฮะ
The fourth official has indicated
แต่ว่า จังหวะนี้ครับเดวิสหลุดมา
there will be a minimum of three minutes of added time.
ด้านซ้าย เปิดเข้ามาโอ้โหนี่มันเลยหัวดับมี่นิดนึงนะแม่ เอาครับบอลทุ่มของแมนยูมีการเปลี่ยนตัวนะฮะทางด้านฝั่งของแมนยูครับถอดทางด้านของ ป็อกบาออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของเจสซี่ลินการ์ดลงมานะฮะชอครับ ให้มาที่บูโน่เฟอร์นันส์ เฟอร์นันด์ต้องเร่งครับตอนนี้จะหมดเวลานะทันไหมไม่น่าทันนะผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะฮะ การจำลองแมตช์พิเศษครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาเยิร์นมิวนิคครับจบลงนะฮะเป็นทางฝั่งของบาเยิร์นกับแมนยูเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ ส่วนคลิปหน้าครับผมจะทำคู่ไหนก็กดติดตามได้เลยนะกดกระดิ่งกด subscribe เลยนะเดี๋ยววันนี้ผมปนเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ